ตอนต่อไปเรากำลังจะมาเทสีบนเสื้อ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะของพี่เดย์ลองดูก่อน อ่ะพี่เดย์ลองก่อน เดี๋ยวลองดูสีใครสีมันเลย ซันเทตามแนวของหนังยางที่มัดไว้นะ
แม่ตะกร้า
สวยหรือไม่สวยฝีมือใครฝีมือมันเลยนะ
แม่ตะกร้านี้แม่ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปล้าง
เดี๋ยวแม่ยังใช้อยู่ ฉันถัดไปในคอสีเหลือง
ซันเปลี่ยนสีมั่งสิซัน ซัน
ฉัน
ซันเปลี่ยนสีบ้างซัน ซันอย่าเอาสีมาเทผสมกันสิ ดูของพี่เดย์เริ่มจะสวยหรือยัง
ต่อไปฉันเอา
เดี๋ยวเราเรามาดูกันตอนเสร็จแล้วดีกว่า
พิซซ่า